นี่คือวิธีการวางตารางการฝึกเวทเทรนนิ่งที่คุณสามารถเอาไปใช้ได้ตลอดชีวิตครับ
ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันครับผมมีสิ่งดีๆมาเสนอครับ นี่คือ Formula X ครับ เป็นอาหารเสริมที่โค้ชปูแน่นเป็นคนคิดค้นขึ้นครับผม ถ้าใครสนใจสามารถเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ บอกเลยว่า Formula X ของจริงครับ
สวัสดีครับผมโค้ชปูแน่นครับ ตอนนี้คุณกำลังชมรายการ Six Pack Project อยู่นะครับผม มาในคลิปนี้ผมเป็นคลิปที่ผมจะมาแชร์ความลับสวรรค์ของการวางตารางการฝึกเวทเทรนนิ่งที่เทรนเนอร์ทุกคนมีอยู่ในหัวนะครับผมต้องบอกก่อนนะครับสำหรับคนที่เป็นมือใหม่หรือว่ามือกลาง หรือว่าคนที่ออกกำลังกายมานานแล้วครับก็จะมีการวางตารางการฝึกด้วยตัวเองใช่ไหมครับหรือว่าบางทีก็ไปก๊อปมาจากโปรคนนั้นจากเทรนเนอร์คนนี้จากพี่คนนั้นคนนี้ครับแล้วก็มาใช้นะผมเป็นโปรแกรมของตัวเองครับต้องบอกว่ามันก็ work ในระดับหนึ่งครับโดยที่วันนี้ถ้าเกิดว่าคุณเข้าใจหลักการ ซึ่งมีทั้งหมด 5 ข้อนี้ครับคุณสามารถที่จะสร้างโปรแกรมแบบ tailor made หรือว่าแบบเฉพาะตัวสำหรับคุณคนเดียวในโลกใบนี้เลยครับต้องบอกก่อนนะผมคนที่วางโปรแกรมได้ดีที่สุดนะครับมีอยู่ 2 คนบนโลกนะครับ1คือโค้ชของคุณกับ 2 คือตัวของคุณเอง เพราะคุณจะรู้เลยว่าจุดเด่น จุดด้อย จุดที่คุณอยากจะพัฒนา หรือว่าจุดที่คุณอยากที่จะเสริมขึ้นมา คือจุดไหนครับ ดังนั้นการวางโปรแกรม การวางตารางการฝึกมีผลอย่างยิ่งต่อการพัฒนาของคุณครับ จะเป็นอะไรบ้างนั้นเดี๋ยวเรามาฟังกันครับ
แป๊บนึงครับทุกคนครับ ก่อนที่เราจะเข้าไปดูคลิปกันต่อครับผม นี่เลยครับ Home Fit 2 เป็นอุปกรณ์ออกกำลังกายที่บ้านที่โค้ชปูแน่นวางใจครับ ถ้าเกิดว่าคุณอยากได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากการซื้ออุปกรณ์ทุกชิ้นจากทาง Home Fit 2ครับผมเพียงแค่คุณแคปหน้าจอไว้และส่งไปหาทาง Home Fit 2ครับผมแล้วคุณจะได้ส่วนลดพิเศษพิเศษจากทาง Home Fit 2ครับอยากรู้ข้อมูลเพิ่มเติมเข้าไปดูข้อมูลใต้คลิปได้เลยครับ
มาในอย่างที่หนึ่งครับผมนั่นคือการกระจายการฝึกไปที่กลุ่มกล้ามเนื้อทุกกลุ่มทั่วร่างกายครับในที่นี้นะครับผมอยากจะให้ทุกคนโฟกัสไปที่กลุ่มกล้ามเนื้อมัดใหญ่เป็นหลักก่อนครับซึ่งกลุ่มกล้ามเนื้อมัดใหญ่ของมนุษย์เราครับมีทั้งหมด 3 มัดด้วยกันนะครับผม3กลุ่มด้วยกัน 1 คือกลุ่มกล้ามเนื้ออก 2 คือหลัง 3 คือกล้ามเนื้อขานั่นเองครับโดยที่ในตารางการฝึกของคุณจะต้องมีกลุ่มกล้ามเนื้อทั้ง 3 กลุ่มนี้อยู่ในตารางนะครับและการกระจายวันในการฝึกครับผมนะครับจะต้องมีความเทียบเท่ากันหลายคนเป็นแบบนี้นะคือไม่ชอบเล่นขาก็คือเล่นขาน้อยกว่าเล่น upper body หรือบางคนไม่เล่นขาเลยก็มีครับบางคนไม่ชอบเล่นหลังก็เล่นแต่อกกับขาแล้วก็เล่นแขนอะไรพวกนี้ครับผมแล้วก็บางคนไม่ชอบเล่นไหล่เล่นแล้วเหมือนจะไข้ขึ้นนะครับบอกก่อนนะว่าการที่เราเลือกที่รักมักที่ชังมักสร้างสิ่งที่เรียกว่า imbalance ขึ้นกับตัวของกล้ามเนื้อของเราเสมอ มันออกมาแล้วไม่สวยอันนี้คือเรื่องที่เราจะเจออย่างที่หนึ่งครับสองคือคุณจะเจอปัญหาอาการบาดเจ็บแบบแปลกๆจากการที่คุณมีกล้ามเนื้อที่ไม่ balance ด้วยเช่นกันครับดังนั้นนะผมการวางตารางการฝึกโดยการกระจาย ตัวของระบบการฝึกออกไปที่กลุ่มกล้ามเนื้อทุกๆกลุ่มครับผมนะครับจะเป็นตัวช่วยให้คุณเนี่ยสามารถที่จะสร้างกล้ามเนื้อได้เสมอกันมีความสมดุลเท่าๆกันครับอย่างเช่นยกตัวอย่างนะเช่นถ้าเกิดว่าคุณฝึกกล้ามเนื้ออก2ครั้งต่อสัปดาห์นั่นแปลว่าคุณก็ต้องฝึกกล้ามเนื้อแผ่นหลัง2ครั้งต่อสัปดาห์เช่นกันขาก็ต้องฝึก2ครั้งต่อสัปดาห์เช่นกันครับผมนะครับเนี่ยคือเป็นวิธีการวางตารางง่ายๆครับคือบางทีเนี่ยเราเล่นขาแค่วันหนึ่งเนี่ยต่อสัปดาห์ใช่ไหมครับหรือบางคนเล่นแผ่นหลังครั้งต่อสัปดาห์แต่อยากให้อกใหญ่เร็วๆก็คือเล่นอกแม่ง3วันเลยต่อสัปดาห์อะไรเงี้ยนะผมหรือบางคนอยากแขนใหญ่เร็วๆเล่นแขนแม่ง 3-4 วันต่อสัปดาห์อันเนี้ยคือเราจะเจอบ่อยในยิมครับคือบางทีเดินมาก็แบบเจอแล้วว่าแบบอ้าวเล่นอกอีกแล้วเหรอก็คือเพิ่งเล่นไปเมื่อวานไม่ใช่เหรอหรือบางทีแบบเล่นหลังก็หลังอยู่อย่างนั้นแหละนะผมเล่นกัน 3-4 วันต่อสัปดาห์นะครับการวางตารางนะครับไม่มีความสมดุลครับดังนั้นคุณควรต้องเอาใจ ที่แบบเหมือนแบบอยากให้ชิ้นนั้นชิ้นนี้มันใหญ่อะครับวางลงไปก่อนนะครับแล้วให้คุณเนี่ยกระจายตัวของระบบการฝึกของคุณเนี่ยให้มันเทียบเท่ากันในทุกๆกลุ่มกล้ามเนื้อครับแล้วคุณจะเจอว่าความสมมาตรความสวยงามของกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยนะครับมันจะเกิดขึ้นกับตัวคุณแน่นอนครับมาในอย่างที่2ครับผมคือคุณต้องรู้ว่าจำนวนวันในการฝึกของคุณน่ะมันคือกี่วันต่อสัปดาห์กันแน่นะครับหลายคนถามผมเข้ามาครับผมว่าเฮ้ยโค้ชโปรแกรม push pull legs เนี่ยมันดีไหม upper lower มันดีไหม agonist antagonist มันดีไหมคือทุกโปรแกรม มันดีหมด แต่คำถามที่ผมจะย้อนถามคือ คุณฝึกได้ กี่วันต่อสัปดาห์ครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณฝึกแบบpush pull legs ใช่ไหมครับ แต่คุณออกกำลังกายได้สมมติ4วันต่อสัปดาห์ push pull legs แล้วอีกวันเป็นอะไรดีครับอันเนี้ยคือเราต้องรู้นะเพราะว่าถ้าเกิดว่าเราไม่รู้ว่าในวันที่4ที่เราจะออกกำลังกายเนี่ยเราจะฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อไหนเนี่ยนะครับปัญหาเกิดขึ้นกับคุณแล้วเพราะว่าถ้าเกิดว่าคุณปล่อยให้เป็นแบบนี้ไป3เดือน6เดือนหรือปีหนึ่งครับคุณจะเจอเลยว่ามันจะมีกล้ามเนื้อที่มันเด่นขึ้นมาแน่ๆแต่คุณจะเจออีกว่ามันจะมีกล้ามเนื้อที่มันด้อยลงนะผมแล้วคุณต้องมานั่งไล่เก็บไล่แก้แบบคือมันเป็นเหมือนงูกินหางไม่รู้จักจบจากสิ้นครับดังนั้นคุณควรต้องรู้ว่าคุณเนี่ยนะครับจะต้องฝึกกี่วันต่อสัปดาห์ครับผมนะครับในตารางของคุณนะครับถ้าเกิดว่าคุณฝึก4วันสัปดาห์ยกตัวอย่างง่ายๆนะการฝึกแบบ upper lower คือฝึกตัวของกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านบนเนี่ยนะครับ1วันและฝึกกลุ่มกล้ามเนื้อที่อยู่ด้านล่างของเราเนี่ยตั้งแต่เอวลงไปเนี่ยนะครับผมอีก1วันครับผมเนี่ยคือการฝึกแบบ upper lower คือข้างบนกับข้างล่างใช่ไหมครับอีก2วันที่เหลือก็คือกลับมา upper แล้วก็ lower ใหม่ทีเนี้ยการฝึกของเราเนี่ยครับจะเป็น upper 2วันแล้วก็ lower 2วันมันคือความสมมาตรมันคือความสมดุลมันคือความเหมาะสมในการวางตารางการฝึกของคุณนั่นเองครับผมนี่คือพูดถึงเรื่องของพื้นฐานนะแต่ถ้าเกิดว่าใครนะผมที่เป็นสายเริ่ม advance หน่อยขาใหญ่กว่า upper body อะไรเงี้ยนะครับคุณก็อาจจะลดการฝึกขาของคนลงก็ได้ถ้าเกิดว่าคุณต้องการความสมมาตรอะไรพวกนี้นะครับผมแต่ยังไงก็ตามครับนี่คือเป็นการแนะนำแบบทั่วไปนะครับผมว่าคุณสามารถที่จะวางโปรแกรมได้ผ่านการรักษาความสมดุลของตัวของจำนวนวันไว้นะครับผมว่าคุณต้องฝึกกี่วันสัปดาห์ถ้าเกิดคุณฝึก5วันสัปดาห์คุณฝึกอะไรอ่ะ bro split ก็ได้อาจจะเป็นจันทร์เล่นอกอังคารเล่นหลังพุธเล่นขาพฤหัสเล่นไหล่ ศุกร์เล่นแขนกับท้อง แบบนี้ก็สามารถทำได้ครับ ไม่มีผิดไม่มีถูก มีแต่ว่าอะไรที่มันเหมาะสมกับคุณมากที่สุดนั่นเองครับ มาในอย่างที่3ครับนั่นคือการวางแผนเกี่ยวกับเรื่องของจำนวนครั้งที่เราจะใช้ในการฝึก และจำนวนเซตที่เราจะใช้ในการฝึกของกลุ่มกล้ามเนื้อแต่ละกลุ่มแล้วก็แต่ละท่าครับผม คือต้องบอกงี้นะครับ การวางแผนในเรื่องของจำนวนครั้งนะครับและจำนวนเซตมีความสำคัญครับ มันเป็นการวาง standard มันเป็นการวางมาตรฐานของการฝึกของเรา ว่าวันนี้เราจะฝึกใน volume หรือว่าจำนวนครั้งจำนวนเซตเนี่ยเท่าไหร่นะครับ และถ้าเกิดว่าเราต้องการพัฒนาขึ้นไป เราจะต้องเพิ่มจำนวนครั้ง เพิ่มจำนวนเซตที่เท่าไหร่นะครับผม ถ้าจะให้เจ๋งกว่านั้นคือ คุณต้องรู้เลยว่าคุณจะยกน้ำหนักที่น้ำหนักเท่าไหร่ในวันนี้ใช่ไหมครับ เนี่ยจะเป็นตัวที่ช่วยทำให้คุณเนี่ยนะครับผมสามารถฝึกได้ตามแนวทางที่ควรจะเป็นครับ แต่ถ้าเกิดว่าวันนี้คุณมาแบบหัว blank ๆเลย คือแบบวันนี้คือมี motivation มีแรงบันดาลใจขั้นสูง วันนี้กูยกหนักนะครับ อีกวันหนึ่งห่อเหี่ยวไม่มีแรงยกเบานะครับผมบอกเลยว่ามันก็สามารถทำได้เหมือนกัน กล้ามเนื้อของคุณมันก็ขึ้นเหมือนกัน แต่โอกาสที่คุณจะเห็น progression หรือว่าการพัฒนาขึ้นของพละกำลัง หรือว่ามวลกล้ามเนื้อของคุณเนี่ยก็อาจจะยากนิดนึงครับ ดังนั้นนะผมคุณควรวาง standard คุณควรวางมาตรฐานให้กับตัวของคุณ ว่าแต่ละท่าเนี่ยคุณจะฝึกจำนวนกี่ครั้ง8ถึง12หรือ12ถึง15คุณเป็นมือใหม่หรือเปล่า ที่คุณเป็นมือใหม่จำนวนครั้งอาจจะแบบไม่ใช่ละ8ถึง12อาจจะหนักไปอาจจะอยู่ที่12ถึง15หรือถ้าเกิดคุณเป็นสาย advance แล้วคุณต้องการเพิ่มพละกำลัง ก็อาจจะฝึกอยู่ที่ประมาณ3ถึง6ครั้งต่อเซตอะไรพวกนี้นะผมคือมันเป็นการวางแผนครับมันเป็นการวางระบบการฝึกในช่วง 3 เดือนนี้นะครับผมคุณจะฝึกจำนวนครั้งเท่าไหร่จำนวนเซตเท่าไหร่นะครับผมเนี่ยคือเป็นเรื่องที่คุณจะต้องทำการวางแผนล่วงหน้าก่อนที่คุณจะตบเท้าเข้ายิมครับนี่คือเป็นวิธีการวางแผนของสาย advance คนที่มีความรู้จริงๆนะครับผมดังนั้นถ้าเกิดว่ารู้อย่างนี้แล้วนะครับผมวางแผนให้ดีว่าคุณจะฝึกจำนวนครั้งเท่าไหร่ฝึกจำนวนเซตเท่าไหร่และอย่าลืมที่จะ train to failure คือยกจนหมดแรงตามจำนวนครั้งที่คุณวางแผนเอาไว้ด้วยแล้วกันนะครับมาในอย่างที่4ครับผมนั่นคือการเลือกท่าในการฝึกที่เหมาะสมกับตัวเราครับคือบอกงี้นะผมว่าบางคนเป็นมือใหม่นะครับแต่ว่าไปเห็นว่าแบบเฮ้ยการแบกบาร์เบลเนี่ยมันสามารถที่จะทำให้เราเนี่ยโหลดน้ำหนักได้มากกว่าการใช้ดัมเบลเนี่ย 20% สร้าง mass ได้มากกว่างานวิจัยบอกไว้บอกว่าโอ้โหกล้ามมันจะโตกว่าใช่ถูกต้องครับแต่ในหลายๆกรณีครับผมการฝึกในบางท่าอาจจะยังไม่พร้อม การฝึกในบางท่าอาจจะยังไม่เหมาะกับเราครับดังนั้นนะครับผมคุณเลือกท่าทางที่เหมาะสมสำหรับคุณคุณจะใช้ดัมเบลคุณจะใช้ machine คุณจะใช้บาร์เบลครับผมครับเลือกมานะครับถ้าเกิดว่าวันนี้คุณใช้บาร์เบลไม่ได้ไม่เป็นไรนะครับผมให้หันมาใช้ดัมเบลแต่ถ้าเกิดว่าคุณยังแข็งแรงไม่มากเพียงพอในการที่จะ control ดัมเบลก็ให้หันไปใช้ machine นะผมคือคุณสามารถพัฒนาตัวของกล้ามเนื้อผ่านอุปกรณ์ต่างๆแล้วก็ท่าทางต่างๆได้วันนี้คุณจะฝึกท่า deadlift แต่คุณมีปัญหาเรื่องของหลังส่วนล่างฝึกไม่ได้แล้วท่าไหนที่ช่วยทำให้คุณสามารถพัฒนาตัวของกล้ามเนื้อแผ่นหลังก้นและก็ต้นขาด้านหลังได้ดีเหมือนกับ deadlift ครับผมนะคุณก็ต้องไปหา option มานะครับผมซึ่งต้องบอกเลยว่าการฝึก weight training ครับผม ทุกๆอย่างนะครับทุกๆท่ามีประโยชน์ทั้งหมดแต่วันนี้คุณมีความพร้อมและมีความเหมาะสมในการฝึกท่าทางแต่ละท่าไหมอันนี้คือคุณจะต้องเป็นคนที่ประเมินด้วยตัวของคุณเองนะครับหรือถ้าเกิดว่าคุณมีโค้ชโค้ชจะเป็นคนที่มาประเมินให้คุณนะครับว่าคุณทำท่านี้แล้วมันเหมาะสมนะฟอร์มคุณไม่ได้แกว่งนะคุณสามารถพัฒนาต่อยอดได้นะครับผมแต่ถ้าเกิดทำท่านี้แล้วคุณเจ็บเข่าคุณเจ็บหลังคุณเจ็บไหล่และคุณยังไม่พร้อมที่จะฝึกมันคุณยกไม่ไหวนะครับผมคืออันเนี้ยคือเราก็ต้องปรับแล้วนะครับดังนั้นนะครับผมการที่เราจะวางโปรแกรมเราก็ต้องรู้ท่า option ของเราด้วยว่าถ้าเกิดว่าเราใช้ท่าหลักไม่ได้เช่น barbell bench press ไม่ได้แล้วเราจะใช้ท่าอะไรเป็นท่าสำรองหรือท่าที่มาใช้ทดแทนการฝึกท่า barbell bench press ครับผมนะครับดังนั้นบอกเลยว่าเราควรจะต้องมีการวางแผนเรื่องของท่าที่เหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดครับพอคุณเริ่มแข็งแรงแล้วคุณสามารถที่จะปรับเปลี่ยนท่าให้มันมีความเหมาะสมกับความแข็งแรงของคุณต่อไปได้จากเดิมใช้ machine ก็หันมาใช้ดัมเบลพอใช้ดัมเบลจนคล่องแล้วก็หันมาใช้บาร์เบลและทีเนี้ยนะครับผมพอคุณใช้จนคล่องแล้วนะครับผมคุณสามารถที่จะหมุนโปรแกรมได้ตามความเหมาะสมของตัวของคุณแล้วนั่นเองครับผมอันนี้ฝากไว้เลยนะเรื่องนี้สำคัญมากครับผมเกี่ยวเรื่องของท่าทางในการฝึกเพราะว่าท่าทางในการฝึกถ้าเกิดคุณเลือกผิดนะครับคุณอาจจะเจออาการบาดเจ็บได้และอาจจะทำให้ตัวของโปรแกรมของคุณเนี่ยมันมีอาการชะงักงันได้นั่นเองครับผมฝากไว้เลยและมาในข้อที่5ครับผมนี่คือสำคัญโคตรๆเลยไม่ว่าจะเป็นใครก็ตามครับคือการติดตามผลของการฝึกของคุณครับวันนี้คุณรู้แล้วว่าคุณจะต้องฝึกเนี่ยนะครับกี่วันต่อสัปดาห์คุณจะต้องใช้ท่าอะไรบ้างจำนวนเซตจำนวนครั้งเท่าไหร่ใช่ไหมครับผมน้ำหนักที่คุณจะใช้เท่าไหร่นะครับแต่คุณไม่เคยมีการติดตามผลเลยว่าคุณยกได้หนักขึ้นไหมจำนวนเซตที่คุณยกจำนวนเซตเพิ่มเติมขึ้นหรือเปล่ามวลกล้ามเนื้อของคุณมีการพัฒนาขึ้นหรือเปล่าคุณมีความทนทานเพิ่มขึ้นหรือเปล่าอันนี้คือสิ่งที่เราจะต้องมาไล่ติดตามผลครับเพราะว่าการฝึก weight training คือการพัฒนากล้ามเนื้อนะครับผมกล้ามเนื้อของเราจะแข็งแรงขึ้นได้ผ่านการใช้จำนวนครั้งที่เยอะขึ้นผ่าน volume ที่สูงขึ้นและการใช้น้ำหนักที่มันหนักมากขึ้นครับถ้าเกิดว่าวันนี้นะครับในวันที่1มกราคม คุณยกน้ำหนัก bench press ได้20กิโลนะครับมาในวันที่31ธันวาคมของปีเดียวกันนั้นนะครับคุณยก bench press ได้น้ำหนักเท่าเดิมผมถามครับว่ากล้ามจะมาโตตอนไหนนะครับผมมันไม่มีทางครับดังนั้นผมบอกเลยว่าเราจำเป็นที่ต้องมีการ track มีการติดตามผลดูว่าเรามีการพัฒนาขึ้นของพละกำลังไหมเราควรต้องเพิ่มจำนวนเซตขึ้นไปไหมตัวของมวลกล้ามเนื้อของเรามีการปรับเปลี่ยนมีความพัฒนาเพิ่มขึ้นหรือเปล่าเนี่ยอันนี้คือสิ่งที่คุณจะต้องติดตามอย่างใกล้ชิดในทุกๆสัปดาห์หรือทุกๆเดือนของคุณครับผมถ้าเกิดคุณเจอว่าคุณกล้ามเนื้อมันไม่โตอ่ะคุณไม่ยอมใหญ่ขึ้นเลยคุณไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงเลยคุณย้อนไปดูที่ตัวของโปรแกรมได้เลยว่าโปรแกรมคุณเนี่ยคุณกระตุ้นกล้ามเนื้อได้ดีมากพอไหมคุณมีการเพิ่มจำนวนเซตเข้าไปหรือเปล่าคุณเพิ่ม volume เข้าไปหรือเปล่าคุณเพิ่มน้ำหนักเข้าไปบ้างหรือเปล่าอันนี้คือเรื่องที่สำคัญมากๆเลยครับสำหรับคนที่ฝึก weight training คือบางคนเนี่ยนะครับผมเจอว่ายกน้ำหนักเดิมๆเนี่ยนะครับมาเป็นปีๆแล้วนะครับแล้วก็ไม่มีพัฒนาการใดๆครับแอบเสียดายแทนเพราะอุตส่าห์ลงทุนมาแล้วอ่ะขับรถมาแล้วอุตส่าห์มาใช้เวลาที่ยิมแล้วผมก็อยากที่ให้ได้ผลลัพธ์ที่ดีไปกันทุกคนเนาะนะครับผมสุดท้ายนี้ครับสิ่งที่ผมอยากจะสรุปครับผมคือ ไม่มีโปรแกรมไหนครับที่ดีที่สุด มีแต่โปรแกรมที่มันเหมาะสมกับเรามากที่สุดครับผม ซึ่งเราจะรู้ได้ยังไงนะครับผม คือมันไม่มีใครที่แบบเขียนโปรแกรมมาครั้งแรกแล้วแบบโอ้โห perfect แบบเป๊ะมากไม่มีนะครับผม คือแม้แต่โค้ชเองเนี่ยนะบางทีเราก็ต้องลองผิดลองถูกเราต้องลอง test ว่าแบบการฝึก volume นี้น้ำหนักนี้ การฝึกในลักษณะนี้นะครับมันช่วยพัฒนาเราไหมนะครับผม ถ้าเกิดว่ามันไม่พัฒนาทำไงครับ มันคือวิทยาศาสตร์นะการพัฒนารูปร่างครับ คือการสร้างสมมติฐานใหม่ การใส่ตัวแปรใหม่ๆเข้าไป การทดลองใหม่ครับผมนะครับ แล้วเราก็ทำการปรับเปลี่ยนโปรแกรมให้มันมีความเหมาะสมกับตัวเรามากที่สุดครับ สุดท้ายคือคุณก็ต้องทดลองนะครับผม ถ้าลองแล้วมันผิดพลาดไม่ work คุณก็แค่แก้ไขมัน พอคุณแก้ไข พอคุณสำเร็จแล้ว คุณจะเจอว่าร่างกายของคุณมันจะพัฒนาได้อย่างต่อเนื่อง และสุดท้ายครับผมนะครับ คุณก็จะกลายเป็นคนที่เล่นเวทได้เก่ง วางโปรแกรมได้เก่ง และผลลัพธ์ที่ดีก็จะเกิดขึ้นกับตัวคุณแบบไม่ต้องสงสัยครับ อันนี้ก็อยากจะฝากเลยครับผมก็ถ้าคุณชอบคลิปนี้ครับหรือว่าชอบโค้ชปูแน่นอย่าลืมกดไลค์กด subscribe แล้วก็กดกระดิ่งนะครับ เพื่อที่จะไม่พลาดคนดีๆที่ผมจะนำเสนอในทุกๆวันนะครับผมสำหรับคลิปนี้ผมก็ตัวลาไปก่อน ไปเจอกันคลิปหน้าครับผม สวัสดีครับ